ก็ ถึงเวลาของเป็นสมควรละเลิกแล้วที่เราจะวัดรถไฟฟ้า i8 เครื่อง 1,500 เทอร์โบนะครับทุกท่าน สต็อกเนี่ย 360 หรือเปล่าวะ ประมาณนั้นแล้วกันนะ ใน paper ไปดูในวิกิพีเดียเอา คันนี้ <coughs> จูน stage 1ไปแล้วอาทิตย์ที่แล้ว ลูกค้าบอกว่าพี่ตั้มไหนๆจะทำแล้ว รบกวนจัด stage 2ให้ผมหน่อย ก็เลยเป็นที่มาของวันนี้อีกรอบหนึ่ง i เอา 53ซะงั้น i8 รถไฟฟ้า stage 2ทำ downpipe มาแล้วแต่ท่อเดิม Sport Cat ด้วย รถไฟฟ้าเทอร์โบเครื่อง1,500เราเคยทำไปแล้วประมาณ 422 แรงม้า คิดว่าของแปลกเลข 4 มีแหละ แต่เท่าไหร่เท่านั้นแหละ อันนี้ง่ายๆ สั้นๆเลยก็คือ stage 1อาทิตย์ที่แล้ว ลูกค้า happy มา stage 2วันนั้นเลย เลยต้องส่งไปทำ downpipe ใส่ Sport Cat กับพี่หนึ่ง Muffler Design อ่ะ ตามนั้น เดี๋ยวรอดูก่อนเฉียบ Happy Ending ครับ จากที่เราต้องการเลข 4 ถูกว่าพี่โต แถมให้เราอีก 4 เป็น 440 ดูก่อน เพราะว่าเบลอแล้วตอนนี้ 443 แรงม้าที่เครื่อง 385 แรงม้าที่ล้อ แรงบิดตั้งฉากเพราะว่ามันกดปุ๊บมาเลยมันเป็นรถไฟฟ้านะครับผมแรงบิดที่ล้อ อยู่ที่ แรงบิดที่ล้ออยู่ที่ 670 นิวตัน แรงบิดที่เครื่อง Max Engine Torque อยู่ที่ 770 เป็นอันว่า i8 คันนี้ mission complete ครับ 443 แรงม้าที่เครื่องนะครับผม แรงบิดอยู่ที่ 770 นิวตันนะครับผมที่เครื่องเหมือนกันก็ อย่างที่บอกครับ ผมมั่นใจว่าเจ้า i8 คันนี้ ถ้าใครมีอยู่ที่บ้าน บอกเลยครับว่ามันจะเป็น rare item แน่นอน เพราะเนี่ย คาร์บอนทั้งคันนะ Kevlar ผู้ผิดไม่เป็นคาร์บอน Kevlar แล้ว BMW ไม่ได้ทำ รถแบบนี้มา สักพักแล้วที่เป็นซุปเปอร์คาร์หรือว่าเป็น sport car แล้วกันนะครับผม กับเจ้า BMW i8 ครับ Mission Impossible ภาคไหนไม่รู้จำไม่ได้แต่หล่อมากครับผมจบกับ Motion Garage ครับ happy ครับ Mission Complete ครับ สวัสดีครับ